ชิ้นเดียวเท่ากับหมดอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อะไรอะ
ทำไมยุงมันชอบบุกขนาดนี้อ่ะ เออ มา อันดับแรก1,000 บ้านนุ่นล้างหน้า 1,500หนูล้างหน้า 2,000นุ่นไปลาดลี น่ารักว่ะ
เอาแม่อัดคลิปอยู่
มันเผ็ดอ่ะ กินลูกอมก่อน
หนูกินกะปิเหรอ ว้าวว้าว
ดันโปพาม้าป้าไปลาดลีกัน อุ้ย มันก็อีกนิดเดียวเองนะ
มันเกินไปนะบางทีอะ มันแบบ อุ้ยมาแล้ว
เอาไปลูกเอาไปมันกินอะไรไหมเนี่ย มันกินนมไหม ว่ามันยังไม่ถึง
เดี๋ยวน้องนุ นะคะเราจะ นี่จ้า
จ้า
นี่จ้า
ยุงยังอยากใช้สบู่เลย
ว้าวมาเรื่อยๆทุกคนมาเรื่อยๆไม่รีบ
เป็นอะไรอะ ขอโทษ
พี่ตรงนี้อะ อะไรจ๊ะ
ที่ครับผม
เดี๋ยวปักหมุดให้ก่อน หมุดหลุดไปตั้งนานละ โอเค กดที่ปักหมุดไว้ให้เลยนะจ๊ะทุกคน
มีตาเหลี่ยมรถนี่มีรถนี่สีตาด้วย
หนูหน้าเหมือนผู้หญิงเลยอะ
10 20 30 40 กินบาท
ถ้าไม่ติดว่ามีหนวดทุก
แล้วได้ดู
ถ้ามี